ตีนแดง
หาอะไรแหละขึ้น โอเค มา ฟังพี่ให้คันยากบังมานะ <laughs> เดี๋ยว Countryman ให้
countryman
เดี๋ยวพี่ countryman เอง
จะคันไหนก็พูดได้หลับตาพูดได้
เอาขอสำเนียงแบบ
นะ
เอเชียโต
<laughs>
ไฮไลท์มันก็ต้องแบบเฮฮา มาหรือยังจ๊ะ
หายไปแล้วอะไรนะ
มายัง
ติดไหม
มองตรงนี้เหมือนยังไม่ได้เปิดไอเลนส์กล้องเลย มาเอายัง นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับมินิคูเปอร์แล้วก็ที่ปรึกษาการขายแบงค์และตัง ผมไม่พูดด้วย โอเคไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับวันนี้
ครับผม
ตัวแรงแล้วก็ตัวที่เขาเรียกอะไรตัวที่อเนกประสงค์โอเค เริ่มที่ JCW ก่อน สี Rebel Green
ครับ
จัดเลย
ครับรถสวยครับ ล้อเล่น
มา
<laughs> คันนี้นะครับคือ Mini Cooper นะครับ JCW นะครับ JCW ย่อมาจากอะไรก็ย่อมาจากคำว่า John Cooper Work นั่นเองนะครับ John Cooper Work เนี่ยเป็นสำนักแต่งของ Mini Cooper นะครับเขาจะผลิตรถที่มีสมรรถนะสูงออกมานะครับเพื่อใช้ไปแข่งในสนามนั่นเองนะครับแล้วก็ JCW เนี่ยณปัจจุบันของเรานะครับก็มีการนำออกมาแล้วก็จำหน่ายให้กับพลเรือนนะครับสามารถนำรถ Mini Cooper JCW ที่เป็นตัวแรงเนี่ยออกมาโลดแล่นในท้องถนนได้นะครับด้วยรถสมรรถนะสูงแล้วก็ขับขี่แบบสนุกนะครับผมคันนี้เนี่ยก็คือ
วอล์กแม็กหรือบอก มากัน 3-4 คนนะไอ้ บอลรับให้ อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า
Mini Cooper JCW นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีของเขา Rebel Green ก็คือเป็นสี character เฉพาะตัวของทาง JCW อยู่แล้วด้วยนะครับคันนี้เป็นสีเขียว Rebel Green นะครับผมมาพร้อมกับการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นลายแถบดำแล้วก็ตัดสลับกับสีแดงซึ่งได้ในเรื่องของความสปอร์ตมากๆเลยนะครับลองมาดู detail ใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมกับมินิตัวนี้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าการตกแต่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยการตกแต่งกระจังหน้านะครับก็จะมีสีแดงตัดสลับสีดำรวมถึงโครเมียมนะครับผมสังเกตที่โลโก้ได้เลยว่าโลโก้เนี่ยเขาจะเป็นโลโก้ Mini Cooper เป็นโครเมียมแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่แน่นอนแหละว่าด้วย Mini Cooper เนี่ยด้วยหน้าตาของเขามันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนี่คือ Mini Cooper ใครเห็นก็ต้องหันมามองแน่นอนอยู่แล้วลองขยับมาดูที่ด้านข้างของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กลายจาก John Cooper Works เลยนะครับผมรวมทั้งคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยได้สีแดงได้ความสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผมด้านข้างมีโลโก้แสดงความเป็น John Cooper Works ตัวท็อปตัวแรงอยู่ด้วยนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็หูช้างตัดสลับสีแดงแบบนี้นะครับลองดูประมาณมุมกว้างนิดนึงนะครับนี่คือ John Cooper Works ตัวแรงของเราแล้วก็ตัวเนี้ย เป็นตัว Hatch 3ประตูนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ใครมองหารถที่ขับสนุกสมรรถนะดีนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆและที่อยู่กับเรานะตรงนี้คือดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Piano Black เนี่ยตัวนี้ก็มี wrap กันรอยมาให้ด้วยนะครับผม ลองมาดูทางด้านหลังของเขากันครับ
ดูท้ายเขาดูท้าย เลื่อนๆเลื่อนๆ
ด้านหลังของเขานะครับก็คือจะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของตัวไฟด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายของธงชาติอังกฤษนะครับหรือว่าลาย Union Jack ของเรานั่นเองนะครับสังเกตไหมเอ่ยนี่จะมีชี้ขึ้นชี้ลงมาเป็นลวดลายธงชาติเดี๋ยวพี่แบงค์กำลังเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองชมกันนะครับว่าสวยงามแค่ไหน
มา
ปุกปิกปุกปิกนี่คือเสียง character ของ John Cooper Works หรือว่า Mini Cooper อยู่แล้วประมาณนี้เลยดีไซน์นะครับส่วนด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปุ๊บ ป๊าบ
นี่จะเป็นความคลาสสิก ของ Hatch 3ประตู
ใช
ก็คือ่จะเป็นระบบ manual
ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่าเฮ้ยทำไม John Cooper Works ลดราคาประมาณนี้เนี่ยเฮ้ยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยเหรอต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่า Mini Cooper เขาเน้นสมรรถนะนะครับผม ได้ character แบบดิบๆเลยนะครับการเก็บของด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถเก็บของได้อย่างกระเป๋า carry-on เราวางแนวตั้งแนวตะแคงนิดนึงก็สามารถเก็บได้นะครับส่วนใครเนี่ยที่อยากได้การเก็บของสัมภาระเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยสามารถพับเบาะได้นะครับแบบที่พี่แบงค์กำลังพับให้อยู่ณตอนนี้เลย
สองฝั่ง
สามารถพับได้เป็นแบบ 60-40 นะครับผมซ้าย 60 ขวา 40 นั่นเองนะครับผมก็สามารถเก็บของได้มากขึ้นแบบนี้เลยนะครับม่านตรงเนี้ยที่แบ่งในเรื่องของห้องสัมภาระกับห้องโดยสารมันแบ่งได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้ถ้าใครอยากได้การเก็บสัมภาระเพิ่มง่ายๆเลยเราก็แค่ดึงสลักตรงนี้ออกแล้วก็ถอดออกได้นะครับผมประมาณนี้เลยกับการเก็บของของ
แซบแซบ โอเค
Mini John Cooper Works เดี๋ยวผมจะ
และที่เป็น manual ก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะเพราะว่ามันแบบว่าไม่ได้หนักเลยเนี่ยมือเดียว
ไม่มี
ลงไปเลยไปกระดก
สบายอยู่แล้วครับผมก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันกล้องลองมาดูฝั่งนี้ก็ได้จะได้เห็นพวกรายละเอียด detail เล็กๆของตัว Mini Cooper นะครับผม เมื่อกี้ผมลืมแจ้งไปว่ากุญแจก็เป็น keyless ด้วยนะ แล้วก็กระจกเป็น frameless ด้วยได้ความสปอร์ตด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างภายในของตัว JCW นะครับ นี่ให้กล้องลอง ดูภายในก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละจุด
ภายในสวยมาก เบาะหนังตรงนี้เนาะสบายมากเลยเป็นแบบหนังกลับ โลโก้ JCW แล้วก็ตัดคาดแดงเงี้ย
เป็นไง
คันนี้ต้องบอกสำหรับคนที่ชอบซิ่งรถแรง
ใช่
เซตมาแบบแรงมากๆ
เซ็ตมาแรงมากนะครับผมกับคันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านในและให้สตาร์ทให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ กับมินิตัวนี้ฟับ พอเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะสัมผัสได้เลยกับมินิคันนี้แน่นอนว่ามันเป็นรถแรงรถสปอร์ตอยู่แล้ว เบาะของรถเขานั่นเองนะครับ ตัวเบาะรถเนี่ยค่อนข้างที่จะโอบกระชับกับสรีระของตัวบุคคลอย่างเราได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็การปรับเบาะเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น manual อยู่แล้ว แต่อันนี้ก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานและอีกครั้งมันดีด้วยนะ การที่มันเป็น manual อย่างเงี้ยการดูแลรักษามันค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดีกว่า ฟึบ ไม่ <laughs> เป็นไงคุณผู้ชม นี่คือเสียงของ JCW นะครับ การเดินรอบเนี่ยคือแบบเร้าใจมากๆเลยนะครับ เสียงนี่คือกระหึ่มมาก เดี๋ยวยังไงขอลองเบิ้ลเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคุณผู้ชมดูกัน ต้องขออนุญาตคนที่นั่งอยู่ในโชว์รูมด้วยแล้วกันนะครับ มานี่คือประมาณนี้เลยสำหรับการลองให้คุณผู้ชมฟังนะครับ อันนี้คือแค่โหมดธรรมดานะ ไม่ได้เป็นโหมดสปอร์ตโหมดอะไรด้วย แต่ว่าคันนี้สำหรับใครที่เอานำไปขับ และอยากจะสนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ตรงนั้นมากๆนะครับ เพราะว่ามีโหมดสปอร์ตให้คุณผู้ชมให้ปรับใช้ด้วยนะครับผมรวมถึง Paddle Shift เนี่ย ตัวนี้ก็ทำออกมาให้นะครับ ก็คือปรับได้ที่พวงมาลัยแบบนี้เลย สบายแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็หากใครเนี่ยแน่นอนและคนไทยเราเนาะยังไงก็มีรถติดไม่ได้ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ตรงนั้นเช่นกันในเรื่องโหมด Green หรือว่า Mild นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็สามารถทำให้รถของเราเนี่ยขับขี่ได้อย่างประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์เป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้ความคลาสสิกเนาะเกียร์ประมาณนี้เลย แล้วก็มีกด P เป็นเข้าเกียร์ P เนี่ยเป็นการกดปุ่มเท่านั้นนะครับก็ปรับได้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยการใช้ Paddle Shift เพียงแค่เราดันเกียร์ไปทางด้านซ้ายนะปุ๊บ มาที่ M ทับ S ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็สามารถใช้ Paddle Shift หรือว่าเราจะ change เกียร์ขึ้นลงแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผม หากเราจะกลับมาในเกียร์ออโต้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
แบงค์ไปรับเหรอ
เราก็แค่ดันมาทางขวามือนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ
อยู่ข้างหลังถ่ายรูปรถอยู่
เบรกมือก็มีเบรกมือให้นะครับ เป็นแบบ manual ด้วยเลย นี่เขาคงเข้าใจเราแหละว่า อยากจะเอารถแบบไป drift เล่นไปอะไรหรือเปล่าก็เลยมีตัวนี้มาให้นะครับ ได้ความสปอร์ตแล้วก็ความแบบ คลาสสิกมากเลยสำหรับ JCW แล้วก็ตัวนี้นะเรือนไมล์
ไป
นี่เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะ คุณผู้ชม ซึ่งมันได้ feel มากเลยมันรู้สึกว่ามันเหมือนการขับรถแข่งจริงๆอ่ะเพราะเนี่ยแหละรถแข่งมันต้องแบบนี้เลย
โอม โอถ่ายรูปอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังอะ
มันต้องเป็นเลขมันต้องเป็นเข็มมันต้องเป็นอนาล็อกแบบนี้นี่คือได้ feel มากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ความสะดวกสบายก็ยังไม่หมดนะ มันยังมาพร้อมกับตัว นี่ ให้กล้องหงายขึ้นไปดูได้เลยซันรูฟด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีซันรูฟมาให้นะครับผม แล้วก็สามารถเปิดได้นะเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูดีกว่าปุ๊บ ปุ๊บ อีกทีหนึ่ง นี่ก็คือรับลมหนาวได้เลยหาใครที่หารถแรงๆขับไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นปากช่องเขาใหญ่ตอนนี้ก็คือคันนี้ก็ถือว่าเท่มากๆนะหล่อมากเหมือนกันเวลาที่เราขับไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับผม แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้บอกต้องแจ้งลูกค้าว่าตัวนี้ได้เป็นตัว
จำชื่อสีนี้ได้ป่ะสีอะไร
Harman Kardon ตัวท็อปเลยนะครับผมนี่
ชื่อเรียกยาก นี่เป็นโอเค
เสียงดีมาก เครื่องดีมากขับสนุกมาก
เลซิ่งด้วย
ถ้าเกิดใครเป็นสายซิ่งสายสปอร์ต
แข่งสนาม
ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวตังจะไปสรุปคันนี้ให้ทางด้านหน้าตัวรถนะครับแต่กล้องไปด้านหน้าได้เลย
บริติส หูอื้อเลยเสียงแบบเครื่องยนต์ทรงพลังมาก
จืบ คันนี้นะครับ Mini JCW นะครับผมปี
โอ้ยดู
2020 นะครับเป็นรถปี 2021 นะแล้วก็ตัวนี้ราคามาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 1,890,000 บาทนะครับผมสำหรับใครนะครับที่หารถคันนี้อยู่ในงบประมาณไม่ถึง 2 ล้านก็ได้เป็นเจ้าของแล้วกับ Mini JCW ตัวแรงแบบนี้เลยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาลองดูตัวจริงของเขาได้นะครับผมว่าคันนี้เนี่ยเขางดงามแค่ไหน
ไป ได้เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีแล้วตอนนี้พาไปดูตัวอเนกประสงค์ก็คือตัวนี้ก็ตัวขายดีเลยนะ Mini Cooper ตัว Countryman และเป็นโฉมท็อปสุดก็คือ hightrim ที่เลิกผลิตไปแล้วก็เท่ากับว่าออปชันนะเขาจะให้มาเต็มกว่าตัวปัจจุบันนะครับโอเค เรามาดูรูปทรงภายนอกภายในกันเลยก็จะดูบึกบึนขึ้นมาหน่อยเป็นแบบ5ประตู คันก็จะใหญ่ขึ้นมาลบภาพมินิที่แบบว่าเดิมๆว่าแคบ ใช้งานแบบว่านั่งไม่สบายก็คือจบที่คันนี้ครับ ดูเลยตกแต่ง S ก็ Cooper S สีก็จะเป็น British Racing Green ก็คือเขียวเลยอันเนี้ย เขียวแบบสดๆแบบรถแข่งเลยครับ ไฟก็เป็นแบบ LED Projector Lens แล้ว นี่พวกเซ็นเซอร์รอบคันก็มาครบแล้วก็ล้อเขาก็จะตกแต่งเป็นสีโทนดำเลยแบบนี้เลยครับ ดูเรียบๆแต่ว่ามีความสปอร์ตนี่ ตรงกระจกก็จะเป็นสีดำหลังคาดำ keyless ก็จะให้มาเหมือนกันครับ เหมือนกับ JCW เลยเปิดประตูแต่ว่ามาดูรูปทรงคันนี้ก่อนแล้วก็ข้างท้าย ไฟก็จะเป็น LCI แล้วเป็น Union Jack เหมือนกันนี่ครับ ลายธงชาติแบบนี้เลย Cooper S แต่ว่าของตัวนี้เนี่ยของเจ้าตัวนี้ ก็จะให้พวกแบบว่าความสะดวกสบายเข้ามานี่เป็นฝาท้ายก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้า
อืม
เตะเปิดปิดได้ kick sensor ได้นี่ครับแล้วก็พับเบาะทุกอย่างได้เหมือนกัน แต่ว่าข้างหลังพื้นที่ในการ ใส่สัมภาระเขาก็จะเยอะกว่าเนี่ยแล้วก็ข้างล่างก็ยังมีแบบตัวนี้ <laughs> นี่ไฮไลท์ของเขาเลย
นี่ เท่มาก
นี่ เป็นแบบว่าไปแคมป์ไปอะไรเนี่ยนั่งได้นั่งนี้เลยเนี่ยนั่งได้เลยครับ
อย่างนี้นะครับ ไปเที่ยว
สบายนะลองแบบว่าลองตรงก้นพอดีเลย
ทะเล อ่า
สบายมากเนี่ย
มันได้ feel นะนี่แบบนี้ได้เลยนะครับไปเที่ยวทะเลเราเอา
ใช่
รถไปจอดหันหลังให้ทะเลนะแล้วก็เปิดนั่งแบบนี้
เขาดีไซน์มาดี นี่แล้วก็เวลาจะกลับปุ๊บก็เข้าไปเลย
ได้เลยอะ
พับเก็บ เนี่ยตรงข้างล่างก็ใส่ของได้อีก
ใส่ของได้อีก
ปุ๊บนี่ปิดก็เป็นไฟฟ้าไปเลยครับนี่
อืม อ่า
ถ้าคันนี้ก็จะแบบอเนกประสงค์เลยนั่งสบายเพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่ขึ้นเนี่ยนะลบภาพจำของมินิที่แบบคลาสสิกแบบคันนั้นเลยแต่ใครที่ใช้แค่คู่หน้าใช่ไหมอย่างคันของตังก็คือ
อืม
ขับแบบเอามันเลยนะไม่ใช่คันนี้ไม่มันนะแต่คันนู้นมันแรงมาก
ขับเอามันเอาสนุก
นี่อันนี้ก็
มินิคูเปอร์แรงทุกคันอยู่แล้วครับ <laughs> เอาจริง
ใช่ มาดูข้างในเครื่องเขาใช้เครื่องเบนซินครับ2,000 เบนซิน
ๆใช่ครับ
เครื่องเสียงก็
นี่
Harman เนี่ยถ้าเป็นตัว hightrim เสียงแบบเพราะมากยังให้แบบ Harman Kardon มาอยู่เนี่ยฝาท้ายตรงฝาท้ายไฟฟ้าปรับเบาะก็ไฟฟ้าหมดเลย
อืม ใช่ครับ คือถ้าเกิดว่าเน้นสะดวกสบายคันที่แมนตอบโจทย์คุณมากๆอ่ะนั่งด้วย
แล้วเดี๋ยวลองเข้ามาข้างในเนี่ยมา เข้ามานั่งข้างในได้เลย ลองสตาร์ทดูปุ๊บ ชอบปุ่มสตาร์ทเขามากเลยนะตรงเนี้ยทำแบบว่า
เท่
ทำเป็นแบบเอกลักษณ์มากเลยเนี่ยแล้วต้องมี Head Up Display ขึ้น top ขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้มาเหมือนกันเลย นี่ แอร์เดี๋ยวกดปรับก่อนเอาเย็นๆนี่แอร์ก็จะเป็นดิจิตอลครับแล้วก็เป็น auto ด้วยแยกซ้ายขวากัน ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆใส่มาเนาะเวลาเราปรับลงอ่ะ นะ
ว้าวเห็นไหม
เนี่ยมีแบบ Ambient Light ก็เปลี่ยนได้ Ambient Light เขาแนวเลยไม่ต้องเปลี่ยนที่หน้าจอกดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราเอาไอ้ไฟอันนี้ออกก่อนโอเคเนี่ย
ปิดข้างบน ปึ๊บ อ่า
เปลี่ยนสีเลยนี่
นะ สีเขียว
เขาก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะตรงสองเท้าตรงรอบคันเลยเนี่ยชัดเจน
อืมง่ายครับ
เนี่ยสีแดงสวยๆพวงมาลัยก็จะกระชับมือมากครับแบบทรงแบบสปอร์ต paddle shift ครบ
อืม
เบรกมือไว้ก่อนโอเค นี่แล้วตัวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะตัวสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยใส่มาครบอย่างแบบ wireless charge เนี่ยตรงที่วางแขนเอาขึ้นมามี wireless charge ตรงนี้อีก เอาโทรศัพท์แบบใส่เข้าไปได้เลยก็ขึ้นแบบเป็น
ใช่ครับ
wireless charge เลย เนี่ย
Type C ก็มีมาให้นะตัวนี้ก็เป็น Type C แล้ว
ใช่เป็นรุ่นใหม่แล้ว แล้วก็พวกระบบเนี่ยระบบตรงหน้าจอเขาเนี่ย ง่ายครับมัน touch screen ได้ด้วยแล้วก็ที่เขาสิ่งที่เขาให้มาเนาะพวกแบบว่าเวลาเราขับ Apple CarPlay เนี่ยก็เชื่อมแบบไร้สายเลยถ้าเป็นของทางมินิไม่ต้องแบบเสียบสายให้แบบเกะกะเลย
ใช่
นี่ใช่แล้วก็จริงๆการทำงานเขาจะเหมือนคันนู้น <laughs> เพราะว่าโหมดการขับขี่อะไรเงี้ยจะมาทรงเดียวกันเลยเนี่ย
อืม ใช่ครับด้วยเกียร์ด้วยหน้าตาเกียร์ต่างๆก็คือ
นี่ เขาก็จะเปลี่ยนไป
คล้ายกันเลย
สปอร์ต
ใช่
สปอร์ตก็คือแรงขึ้นกินน้ำมันแบบ
ไม้ก็คือ balance นะครับ
ใช่โอเค
หรือใช้ประหยัดก็ eco
ด้วยนี่เห็นไหม เราเห็น hightrim ที่เป็นรูปตัว P แล้วก็มีกรวยเนี่ยนะก็คือเขายังให้ระบบ
มีอะไรนะฮะ
มีรูปกรวยขึ้นมาเขาจะให้เป็นระบบถอยจอดอัตโนมัติเนี่ยสแกนหาที่จอดยังไม่ได้ตัดออกครับเนี่ยยังให้มาอยู่
อ๋อ อืม
เนี่ยระบบ
เอ๊ะตัวนี้อะไรครับพอดีเห็นลูกค้าถามบ่อย
ถอยจอดอัตโนมัติตัวนี้ อ๋อตัวนี้เป็นตัว idling start stop ก็คือเวลาติดไฟแดงอ่ะถ้าไม่ชอบเนี่ยกดปิดไปเลยเพราะว่าเครื่องยนต์เขาจะดับการทำงานของแอร์อะไรเขาจะ
อืม
drop ลงไปอะไรเงี้ยอาจจะติดติดดับดับอยู่เวลาจะไปมันเครื่องมันติดอาจจะไม่ค่อยชอบกันเราก็กดปิดได้แต่จะมาปิดทุกครั้งเวลาสตาร์ทรถ
อืม ใช่ครับ
แต่นั่งสบายมากครับคันนี้แบบว่าเนี่ยได้ความใหญ่ได้ความสบายแล้วก็เนี่ยเลขไมล์37,000ไมล์น้อยๆเลยคันนี้
ใช่ อืมครับ
แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตรงข้างหลังยิ่งนั่งสบายเลยครับถ้าเป็นข้างหลัง ปึ๊บ
ฟ้าบ
เนี่ยมินิเป็นรถไซส์ที่แบบสามารถปรับตรงนี้ได้นะ
พูดเป็นเล่น
ดึงเนี่ยปรับเอนลงไปได้อีก แอร์หลังก็ให้มาครบถึงจะเป็นรถแบบไซส์แบบ ไม่ได้ขนาดใหญ่มากเนี่ย
อืม
ในต่างดึงได้ด้วยเชือกดึง
นะครับ นี่
สามารถดึงปรับ เขาเรียกอะไรปรับระดับของข้างหลังตรงเบาะได้อ๋ออันนี้ตรงนั้นโอเค
ครับ
ได้แบบปกติรถเขาจะไม่มีมานะอย่างถ้าเป็นพวกเบนซ์หรือ BM ต้องเป็น segment ใหญ่เลยถึงจะให้ตัวที่แบบปรับตรงนี้มาเพราะว่าเขาจะเป็นแบบว่าเขาจะตั้งมาแบบว่าเป็น
ปรับเบาะหลังใช่ไหม เออ
fix มาเลยเนี่ยอันนี้สามารถดึงแล้วก็ปรับเอนลงไปได้อีก
เฮ้ยมัน work นะเนี่ยเอาจริงๆใช้งานผมว่าแม่งตอบโจทย์นะ
ใช่ ใช่
มันกลองลองแบบนี้ปุ๊บ
ได้เลย
จริงๆก็มาวางแขนนี้ได้เนาะ
คือเนี่ย หยิบของหรืออะไรตรงนี้ได้เลย
อืมไม่แย่ <laughs> ดีเลย
เนี่ยเขาออกแบบมาดีอยู่นะ เข้าไป
headroom legroom นี่คือเหลือเหลือเลยนะครับ
ปุ๊บโอเค
อืม
น่าใช้น่าใช้
แอร์หลังก็มีให้นะแล้วก็มี
และราคา
ไทซีตรงนี้ด้วย
โอมีไทซีมีอีก2จุด ราคาดีด้วยอยู่ช่วงล้านกลางแล้วตอนนี้หายไปล้านหนึ่ง
ใช่
จากป้ายแดง อันนี้เดี๋ยวดับเครื่องก่อน
อืม
เนี่ยเครื่องก็จะใช้ 2,000 เบนซินครับแรง ก็ไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับออกถ้าเราไม่ได้เหยียบแบบว่าเวอร์เกินก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่ โอเคแล้วก็เจ้าคันนี้ก็ปี 22 ไมล์ 37,000 ราคาค่าตัว 1.55 ล้านครับนี่ 1,550,000 บาท
ครับ
พวก BSI คันนี้เนาะ BSI ยาวอยู่บำรุงรักษาฟรีถึงปี 2027เข้าศูนย์มินิ
ใช่ คุณผู้ชมรับไปก็เปลี่ยนเช็คระยะอะไรต่างๆฟรีได้เลยนะครับผม
ครับ ใช่เช็คระยะฟรีเลยอันนี้ ใช่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปทั้งสองคันกันสไตล์แบบสปอร์ตซิ่งนี่ที่เป็นแบบคลาสสิกกลิ่นอายของมินิเต็มตัวเลยแล้วก็มินิที่เป็นสมัยใหม่ที่ให้ความสะดวกสบายขึ้น
อืม
โอเค
ใช่ครับ
มา
ตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับใครชอบสายซิ่งสายสปอร์ตคันนี้เลยนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะตอนแรกคันนี้
สายซิ่ง
MSI ก็ยังเหลือนะครับสำหรับใครที่รับเข้าไปแล้วเนี่ยการดูแลรักษาหลังการขายตัวนี้ก็ดูแลเข้าสู่ไทยแลนด์ของ Mini Cooper ได้เลยนะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับผมมาพร้อมกับราคา 1.89 ล้านบาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบ JCW ก็มาดูคันนี้ได้เลยนะครับส่วนคันนี้ก็
แล้วก็คันนี้
Countryman
สายซิ่งบวกกับครอบครัวด้วยอ่ะนี่สายซิ่งอเนกประสงค์1.55 ล้านครับปี 22นี่ MSI ถึงปี 27 ก็มาชมได้เลยที่เบนซ์ MOTOR MALL เกษตรนวมินทร์โอเค
ใช่ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ <laughs> ก็คือใครที่สนใจก็ติดต่อได้โดยตรงเลยครับ 0929245641 แล้วก็ช่องทางที่เป็น Official ทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับ
Facebook YouTube TikTok Instagram ทั้งหมดเลย ก็คือแบบเข้ามาได้หรือจะ walk in เข้ามาได้เลยที่เกษตรนวมินทร์ตม77 ครับ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ผมกับพี่แบงค์ที่ปรึกษาการขายจากเบนซ์
โอเค
MOTOR MALL ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น
พรุ่งนี้ มีรถใหม่มา
รถใหม่มาเป็นรุ่นไหนแล้วก็จะเป็นใครมาให้ข้อมูลจะเป็นที่ปรึกษาท่านไหนต้องรอติดตามชมกันนะครับแล้ววันนี้ผมกับพี่แบงค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ